ครับท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็เป็นคู่ที่หกครับของค่ำคืนนี้ครับประจำพฤหัสที่ เก้า มกรานะครับและก็เป็นคู่มวยไทยนานาชาติครับไทยใส่กับออสเตรเลียครับ เอาเลยครับทางด้านมุมแดงครับขวามือผมนี่เป็นทางด้านโอโต้ราชัยมวยไทยครับซึ่งวันนี้ ถือว่าแม่คู่กันแล้วไม่แคล้วกันครับติดแล้วก็หลุดหลุดแล้วก็มาติดมาสุดท้ายก็มาเจอกันจนได้ครับแต่ว่ามาในพิกัดแบบ ค่อนข้างจะสบายสบายครับไม่ต้องลดกันมากครับ โอโต้วันนี้ถือว่าหลังจากที่เรามีโปรแกรมขึ้นชกกับทางด้านอาเมียแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหา เลยสะดุดไป
ใช่ครับ
สุดท้ายก็กลับไปการฟิตซ้อมก็ซ้อมมาตลอด
ใช่ครับ
แต่ช่วงนั้นก็ต้องหยุดไป คิดว่าวันนี้ร่างกายก็น่าจะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่ากระดูกมวยน่าจะโอเคครับเป็นนักมวยจังหวัดไหนเนี่ย
ชลบุรีครับ
ชลบุรีเนี่ยครับถือว่ามาจากชลบุรีครับโอโต้ครับแล้วก็คิดว่าวันนี้เราเจอกับเขานี่เป็นนักชกต่างชาตินี่เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอนักต่างชาติเลยนี่ชกคือปกติชกคนไทยตลอด
ใช่ครับ
ไม่เคยชกต่างชาติเลย อืมนี่ก็คือโจทย์ที่จะต้องคิดนะครับเพราะว่าส่วนมากชกกับนักชกต่างชาตินี้ประเภท หัวใจความแข็งแรง นะครับมีแน่ครับแต่ว่าฝีมือนั้นเรายังไม่รู้ครับ นั่นก็ต้องดูบนเวทีครับตอนนี้โอโต้อายุ
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าปีนะครับก็ถือว่าแหมถ้าเป็นมวยไทยนี่น่าจะความรุ่งโรจน์ช่วงในเมืองกรุงนี้หมดแล้วครับตอนนี้ก็เหมือนมาเหมือนกับมาเป็นรับจ็อบครับมาเป็นเทรนเนอร์แล้วก็มาต่อยมวยด้วยแต่ว่าต่อยรายการอย่างป่าตองไฟนี้ถือว่าต้อง มืออาชีพหน่อยนะครับเพราะว่ามืออาชีพไม่ได้ครับเพราะว่าเราเป็นรายการที่ถือว่าดีที่สุดในภาคใต้ดีที่สุดในภูเก็ตนะครับเอาเลยครับตอนนี้ก็ยังไงก็มั่นใจว่าชนะนะครับเพราะว่ากระดูกมวยเหนือกว่าแน่นอนครับ
ครับผม
เอาเลยครับโอโต้นักชกจากชลบุรีครับวันนี้อายุยี่สิบเก้าปีครับกระดูกมวยไม่ต้องห่วงครับถ้าระดับนี้ครับถือว่าน่าจะเยอะขึ้นเลยครับมาเจอกับอาเมียครับโสเดชดำรงครับแม่นี่ลูกศิษย์ของทางด้านเจ้าตาดุครับเดชดำรงสมเลยสีโชคครับ โอเคอาเมีย you fight with uh, Thai boxer before or not?
Not before, not with the Thai boxer.
First time?
No, I've fought Thai boxing before, but this is the first time I'm fighting a Thai.
Or fight boxing? uh, yeah, uh, yeah yeah and uh, you how many days you come to Thailand for fight for training?
I have, I, I'm going to be here five weeks. I've only been here for two so far.
Five weeks, that's out uh, one month more. You fly that and a first time for Muay Thai or not?
No, not first time. I fought Muay Thai before.
Oh yeah.
Amateur and one pro fight.
Oh, amateur and the first time for a, a professional tonight?
No, no, second professional.
Oh, second, okay. Not too much. Only second.
It's okay.
It is like a Thai Thai boxer is for Muay Thai. I think more than fifty times before. You don't worry?
Doesn't matter. Not, not at all.
Oh, oh, you very good, good heart, big heart.
No stress. Big heart, big heart.
Okay.
Jaisu.
<laughs> And then sure for the win, win is sure.
one hundred percent.
One hundred percent more.
two hundred percent.
Okay. <laughs> Yeah. เอาเลยครับ How how old are you now?
I am twenty-five.
Twenty-five, he's twenty-nine. Okay, you look at uh, older
Yeah.
because you have too much play. <laughs> เอาเลยครับวันนี้อาเมียบอกว่าไม่จะชกเป็นครั้งที่สองครับ แต่ว่าเขาชกถึงเล่นมาก่อนเยอะนะครับ ไม่ได้กลัวโอโต้เลยครับวันนี้ครับแหมคู่นี้ต้องบอกว่าวัดกันที่เรี่ยวแรงนะครับ กับฝีมือครับ ใครดีกว่าใครต้องลุ้นกันนะครับ ในคู่ที่หกครับของค่ำคืนนี้กับป่าตองไฟท์ไนท์ครับ